มายืนเอาชมหน่อยลูก
อันนี้ชื่อ ทาโร่ อายุ 2 เดือน อันนั้นชื่อ ถุงทอง อายุ 2 เดือน
2เดือน
พันธุ์ยอร์กเชียร์
ทำไมตัวเล็กจัง
คนละพันมั้ง
อันนี้ โกลเด้น
เปอร์เชียใช่ไหม
ยอร์กเชียร์เปอร์เชียร์ไม่มี
ไปดับเครื่องยนต์ก่อนไป
มันไม่ตกไปหรอกลูกมันกลัว เปิดประตูไว้สองข้างเลย
ตอง